ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อที่ห้าสิบเจ็ด รถยนต์มวลหนึ่งตันกำลังแล่นด้วยความเร็วสิบเมตรต่อวินาที ชนท้ายรถมอไซค์คันข้างหน้าซึ่งมีมวลสองร้อยกิโลกรัมและขับด้วยอัตราเร็วแปดเมตรต่อวินาทีหลังชนรถมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปข้างหน้าด้วยอัตราเร็วสิบสี่เมตรต่อวินาทีเขาถามว่าแล้วรถยนต์เนี่ยจะมีอัตราเร็วประมาณเท่าไหร่เนาะหลังชน อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า คำตอบในช้อยเนี่ยก็จะเป็น แปดจุดหก แปดจุดแปด หรือสิบเนาะทิศก็จะเป็นแบบไปข้างหน้าหรือว่าเป็นทิศถอยหลังนั่นเองแสดงว่าเรื่องทิศเนี่ยเดี๋ยวเราต้องพิจารณาจากเครื่องหมายอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ แต่ว่าข้อนี้เราก็เริ่มจากการมองว่าเออมันเกิดการชนกันขึ้นใช่ไหมแล้วก็มีก่อนชนมีหลังชนเนาะแสดงว่าข้อนี้ชัดเจนเลยว่าเราจะใช้เรื่องโมเมนตัมเนาะก็คือใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมนั่นเอง อ่ะก็คือ ผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนอ่ะมันจะเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชนเนาะ ซึ่งโมเมนตัมเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า P มันก็เกิดจากมวลแล้วก็คูณกับ อ่าอัตราเร็วณขณะนั้นถูกไหม แล้วก็อย่าลืมใส่ทิศของมันด้วยนะเช่นเรากำหนดว่าเออถ้าเกิดว่า กำหนดให้เป็นสากลแล้วกันไปทางขวาก็เป็นบวกสมมติอันนี้มันเคลื่อนไปทางซ้ายอยู่ทิศของ มันก็ตรงกันข้ามกับบวกก็จะต้องใส่เครื่องหมายลบไปด้วยเวลาที่เราคิดเนาะ อ่ะข้อนี้หลักการคือมีแค่นี้เลยแต่ว่าเราอ่ะจะต้องมาลองเขียนดูก่อนว่าเออมีวัตถุทั้งหมดกี่ก้อนก่อนชนเป็นยังไงหลังชนเป็นยังไงเนาะเราจะได้เห็นภาพมากขึ้น อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นก่อนชน อ่ะมาเห็นภาพตรงนี้เนาะ เราจะมีรถมวล หนึ่งตันใช่ไหมก็คือ อ่ะอันนี้แล้วกันหนึ่งตัน หนึ่งพันกิโลเนาะ แล่นด้วยอัตราเร็วสิบเมตรต่อวิ เปลี่ยนให้เป็นหน่วย เอส ไอ นั่นแหละจะได้เอาไปคิดได้ง่าย ทีนี้เราก็มีมอเตอร์ไซค์เนาะ เอาเป็นก้อนกลม อ่ะซึ่งอันนี้มีมวลสองร้อยกิโลกรัมแล้วก็แล่นด้วย แปดเมตรต่อวิก็คือแล่นไปทางนี้เนี่ยแหละ อันนี้คือก่อนชน ทีนี้พอมันชนกันปุ๊บ เขาบอกว่าอะไรนะ มอไซค์มันแล่นไปข้างหน้าเลยใช่ไหมด้วยความเร็วที่มันมากกว่าเดิมเพราะว่ามันโดนชนมันเลยถูกดันไปไง อ่ะก็คือสิบสี่เมตรต่อวิเนาะ ส่วนไอ้รถคันใหญ่เนี่ยคือสิ่งที่เขาถามหาว่าเอ๊ะเราสุดท้ายแล้ว รถคันนี้ มันจะมี V เป็นยังไงเนาะในทิศทางไหนเนาะ อ่ะดังนั้นเราก็มาใช้สูตรเลยเนาะโมเมนตัมก่อนชนต้องเท่ากับหลังชนโมเมนตัมก็คือมวลคูณกับความเร็วนะขณะนั้นตอนนี้อันแรกก็จะเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมคูณกับสิบ บวกกับสองร้อยคูณกับแปด มันจะเท่ากับ หนึ่งพัน คูณกับ v ที่เราจะหา แล้วก็บวกกับสองร้อยคูณกับสิบสี่ อืมข้อนี้ก็ไม่ยากเนาะเราก็เริ่มจากการตัดศูนย์ก่อนเลยตัดศูนย์สองตัวจากทุกอัน อ่ะเราก็จะได้แล้วว่าหนึ่งร้อยบวกกับสิบหกจะเท่ากับ สิบ v บวกกับ ยี่สิบแปด ดังนั้น สิบ v ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยบวกสิบหกลบยี่สิบแปด ก็คือหนึ่งร้อยลบสิบสองก็จะเหลือเป็นแปดสิบแปด ดังนั้น v ก็เลยเป็น แปดจุดแปด เนาะหน่วยก็จะเป็นเมตรต่อวินาที ซึ่งมันมีค่าเป็นบวกไงดังนั้นมันก็เลยมีทิศไปทางขวา หรือว่าข้างหน้านั่นเอง ก็เลยตอบช้อยที่สามเนาะข้อนี้ไม่ยาก โอเคนะอ่ะข้อนี้ก็ใช้แค่เรื่องกฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนจะต้องเท่ากับหลังชนเนาะเราก็ต้องมาวาดรูปว่าเออทั้งหมดเนี้ยมันมีวัตถุทั้งหมดกี่ก้อนก่อนชนมันมีความเร็วเป็นยังไงเนาะแต่ละก้อนแล้วหลังชนเนี่ยเราจะหาอะไรแล้วเรารู้อะไรบ้าง แทนค่าทุกอย่างลงไปในโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับหลังชนแล้วก็จะแก้สมการหาค่า v ออกมาได้ซึ่งข้อนี้ก็จะตรงกับช้อยที่สามทิศทางก็ดูจากเครื่องหมายเนาะเนื่องจากเรากำหนดบวกให้ไปทางขวาแล้วอันนี้เป็นบวกก็คือมีทิศไปทางขวาหรือว่าไปข้างหน้านั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool